ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็อยู่ที่สวนนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ ก็มารดน้ำต้นไม้ ในสวน สวนนี้ก็จะตั้งชื่อให้เขาว่า คันนาพญานาคนะคะ เพราะว่าให้ช่างแมคโครเขาขุดเป็น คดเคี้ยวไปมา แล้วก็มาปลูกต้นกล้วย ไม้ผลต่างๆตามคัน อีกไม่นานก็คงจะ เต็มคันนะคะ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นคลอง คลองไส้ไก่ ก็ตั้งชื่อให้เขาว่าเป็นคลองพญานาคเช่นเดียวกัน เพราะมันก็จะคดเคี้ยว ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ